เมื่อพูดถึงการทำงานเพื่อศาสนาและสังคม คงมีไม่มากนักสำหรับผู้ที่ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจ และความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา เพื่อทำงานศาสนาและสังคมตลอดทั้งชีวิต อาจารย์ชาฟีอี นภากร คือบุคคลที่ทุ่มเททั้งกายและใจ เพื่อทำงานศาสนาและสังคมมาตลอดชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ผมอิหม่ามชาฟีอี นภากรนะครับ ชื่อในบัตรประชาชนก็คือทวีนภากรนะครับ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2477 นะครับ อายุตอนนี้ก็ 90 ปีแล้ว นะครับ ผม ได้รับการศึกษา ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ จากโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนะครับ แล้วเลขประจำตัวก็ 15221 นะครับมีพรรคพวกเพื่อนฝูงหลายคน หลังจากนั้นได้ประมาณปีพุทธศักราช 2498 ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์กับคุณแม่ เสร็จจากพิธีฮัจญ์แล้วคุณแม่ก็แนะนำว่าน่าจะได้มีการศึกษา เพราะทุกคนเนี่ยอยากจะมามักกะฮ์อยากจะศึกษาที่มักกะฮ์นี่เรามีโอกาสแล้วก็น่าจะได้ศึกษา ผมก็ไม่แน่ใจเพราะไม่มีความรู้เบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นทางเขียนภาษาอาหรับพูดภาษาอาหรับ แล้วก็อ่านภาษาอาหรับ แต่ในฐานะที่คุณแม่ได้เสนอแนะก็เลย ตอบสนองคำแนะนำของคุณแม่นะครับ ก็เลยเรียนก็เข้าไปเรียนในโรงเรียนเขาเรียกว่าดารุลอุลูมุดดีนียะที่แชบอาลีนะครับเข้าป.4 เรียนจบป.6 ที่โรงเรียนนี้ แล้วก็ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนซาลาเตียอัลฮินเดียที่ชูไบกะที่มักกะเหมือนกันนะครับ ที่เขาเรียกว่าใกล้ๆกับกูโบชูไบกะนะครับอันนี้ก็จบ มัธยมที่โรงเรียน ซาลาเตียนี่นะครับ หลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปศึกษาที่ ประเทศอียิปต์นะครับ เข้าเรียนใน มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรก็ได้เรียน จบใน สาขาตัฟซีรและหะดีษนะครับ จากคณะอุซูลุดดีนคณะอุซูลุดดีนก็คือเป็นคณะที่เกี่ยวกับหลักศาสนาโดยเฉพาะ ก็ได้กลับมาอยู่เมืองไทยนี่นะครับสำเร็จปี 2510 นะครับ แล้วก็ 2511 ก็กลับมา สู่เมืองไทย เมื่อผมกลับมาแล้วนะครับ พี่น้องของเราหลายคนได้มาปรึกษาในเรื่องเกี่ยวกับการเผยแพร่ศาสนาอิสลามทางสื่อนะครับ เมื่อก่อนนี่มีวิทยุ สะพานแดงนะครับ ก็ทำรายการเกี่ยวกับ ด้านศาสนาเผยแผ่ ก็ทำให้รายการหนึ่งที่ คนติดตามมากที่สุดนั่นคือรายการบิสมิลลาห์นะครับทางวิทยุจสสะพานแดงปี 2514 นะครับผมก็ได้ย้ายมาอยู่ที่คลองตันนะครับมาแต่งงานแล้ว ก็บังเอิญเป็นปีที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้เริ่มการก่อสร้างพอดี นะครับก็ตรงกับเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2514 ก็เริ่ม การสร้าง มัสยิด
หลังจากที่ท่านได้ศึกษาและได้เดินทางกลับมาประเทศไทยแล้ว ท่านได้มีความมุ่งมั่นเพื่อที่จะนำประสบการณ์และความรู้ที่ได้ศึกษามาเผยแพร่และพัฒนาสังคมพร้อมทั้งพี่น้องมุสลิมในประเทศไทย โดยได้มีความคิดริเริ่มจัดตั้งสถาบันนักศึกษาผู้ใหญ่ธรรมะอิสลามโดยใช้มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นสถานที่การเรียนการสอน มีผู้คนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดได้มาศึกษาเรียนรู้ จึงทำให้มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นเริ่มเป็นที่รู้จักและยอมรับของคนในสังคม
ผู้ที่มาเป็นประธานก็คือจอมพลถนอมกิติกจรนะครับเราผู้ที่เป็นประธานฝ่ายอิสลามของเราก็คืออัลมารฮูมอาจารย์ต่วนสุวรรณศาสตร์นะครับแล้วก็ได้มีการก่อสร้างเป็นลำดับเรื่อยมาช่วงปี 2517 เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเกิดวิกฤตที่ว่ามีกระแส ออกมายังพี่น้องมุสลิมโดยทั่วๆไปว่าที่เนี่ยมันเป็นของคนที่เรียกว่าคณะใหม่หรือวะฮาบีมาก่อสร้างไม่ใช่คณะเก่าเหมือนเราก็เลยทำให้คนก็ขยาดแขยงแล้วก็เป็นสถานที่ที่ทำให้เกิดความแตกแยกระหว่าง มะมุมกับมะมุมด้วยกันมะมุมกับคณะกรรมการสุเหร่าอะไรเนี่ยตอนนั้นก็จะไม่มีใครมาละหมาดและก็ไม่มีใครมาเป็นผู้ที่จะทำกิจกรรมในศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยทั้งที่สร้างมาแล้วก็เกือบครึ่งทางนะครับ ช่วงนั้นผมกับครูแอร์นะที่เรียกครูอีครูแอร์นะสอนอยู่ที่ บ้านฮะจีซาเลมท่าน ประธานเล็ก วานิชอังกูลแล้วก็คุณลบมติศิลปินฮะจีทองอยู่มูลทรัพย์ แล้วก็คุณสมานเกิดอยู่ท่านที่ได้กล่าวนามมานี่ก็ได้ ไปปรึกษากับครูอีครูแอนะครับที่บ้านฮะจีซาเลม ก็ปรากฏว่า ผมสอนอยู่มีลูกศิษย์ประมาณสัก100 กว่าคนนะครับก็ขอให้เขาขอให้เราเนี่ยย้ายมาสอนที่ศูนย์กลางได้ไหมผมก็ประชุมพอประชุมแล้วก็มีการตกลงว่าเอามาช่วยเหลือตรงนี้ก็มาสร้างมวลชนให้ก็ตั้งชื่อว่าสถาบันนักศึกษาผู้ใหญ่ธรรมะอิสลามศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี 2517 มาพอดี
จากผลงานที่เห็นประจักษ์ทางมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยจึงได้เรียนเชิญท่านมาเป็นอิหม่ามประจำมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งท่านมีส่วนร่วมในการพัฒนามูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการต้อนรับแขกต่างประเทศซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในกลุ่มประเทศมุสลิม
สิ่งหนึ่งที่ประทับใจ นะฮะได้ผ่านมาที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ใช่เพียงครั้งเดียวนะฮะหลายครั้งด้วยกัน ครั้งแรกก็คือ วันหนึ่ง ชื่อเชคอัลจุมัยล ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทจุมัยลที่ยิดดะห์ท่านเดินทางมาที่กรุงเทพก็มาคุยกันตรงนี้แหละครับในมัสยิดนี้ปรากฏว่าท่านบอกว่าต้องการอะไรบ้างที่จะให้เป็นประโยชน์กับศูนย์กลางนี้ผมก็เลยบอกว่าที่นี่ยังไม่มี บ้านสำหรับเด็กกำพร้า เพราะฉะนั้น ท่านก็เลยบอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นวาง เงินทองเอาไว้ให้1 ล้านเหรียญซาอุดีนะครับเพื่อเป็นการก่อสร้าง สถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับในประเทศไทยไม่ว่าจะภาคไหนนี่ก็คือความประทับใจที่ว่าอันแรกทีเดียวที่ได้รับนะครับการช่วยเหลือจากอิกอซะและหลังจากนั้นก็มีนะครับว่าได้มีการต้อนรับอย่างเช่นท่านอิหม่ามของมัสยิดอัลฮารอมได้มาเยี่ยมเยียน ที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยมาละหมาดที่นี่โอ้โหมีความปลาบปลื้มนะครับใครๆก็อยาก ชมท่านจากฟังเสียงท่านแต่ท่านก็มาละหมาดที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่มีบทบาทในระดับโลกก็คือ OIC นะครับที่เป็นเลขาธิการใหญ่นะครับก็มาเยี่ยมและนอกนั้นก็บ้านใกล้เรือนเคียงเรานี่ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีอันวาร์อิบราฮิมนะครับเมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียแล้วท่านก็ได้มาละหมาดวันศุกร์ที่นี่นะครับเป็นแขกของรัฐบาลโอ้โหวันนั้นพวกเราดีอกดีใจมากนะครับผมก็ดีใจนะครับว่าเป็นคนแรกที่ทางคณะกรรมการเนี่ยได้ให้ความไว้วางใจซึ่งก็เป็นเรื่องที่ในใจผมบอกว่าเหมาะสมนะครับเพราะเนื่องจากว่าผมเองนั้น เมื่อได้ไปเรียนแล้วก็ได้ขอดุอาจากอัลลอฮ์นะครับทูลขอจากอัลลอฮ์ให้ผมเนี่ยได้รับความรู้เมื่อได้รับความรู้แล้วขอเปิดโอกาสจากพระองค์อัลลอฮ์ได้เปิดโอกาสให้ผมเนี่ยได้ทำงานด้านอิสลามเนี่ยตลอดชีวิตขอไม่ทำอย่างอื่น นะครับเพื่อตอบสนองพระคุณที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้ความรู้กับผมแล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นแหละครับอันนี้แหละครับที่ทำให้เกิดความประทับใจว่า กระทั่งตั้งแต่วันนั้นที่เราสามารถหามวลชนมาให้กับศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยจากทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยเขามาร่วมกันอย่างคับคั่ง ทำให้ ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราไปภาคใต้หรือไปภาคเหนือนี่ครับ ถ้าบอกว่ามาจากศูนย์กลางอ้อศูนย์กลางเนี่ยผมเคยไปนอนนะเดือนบวชผมเคยไปนอนไปทำอิบาดัตไปละหมาดตะเราะเวห์ไปละหมาดตะฮัจญุดแล้วก็ถือบวชนี่ทั้งเดือนผมก็แก้บวชที่ศูนย์กลางนี่เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้เราภูมิใจมากเลยนะครับที่มัสยิดแห่งนี้หรือศูนย์กลางแห่งนี้เดินทางไปสู่เป้าหมายอย่างที่ทุกคนได้วางเอาไว้ครับ
ตลอดระยะเวลา 50 ปีของการทำหน้าที่อิหมัมประจำมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยของท่านอาจารย์ชะฟีอี นภากรนั้น ท่านได้สร้างประโยชน์ให้กับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยแห่งนี้และสังคมไทยมาโดยตลอด จนเป็นที่ยอมรับของสังคมและในโลกมุสลิม อันจะนำมาซึ่งการทำงานร่วมกันต่อไปในอนาคต